ค่ะเพื่อนๆยายน้อยก็คลุกได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆเพราะว่า แป้งหมดนะจ๊ะ พอดีเลย น้องเอ๋ย แม่ก็ไม่ได้ตรวจสอบมันมีแต่แป้งอื่นเนาะ
แม่คะอยากใส่นี้
ไม่อยากใส่ ไม่อยากใส่ค่ะใส่ก็ใส่ไปสิ
หนูอยากใส่อ่ะ
ใส่ไปเลย นี่ค่ะ สวยแล้วค่ะ เพื่อนๆเฟรนช์ฟรายเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มเหลืองใกล้จะได้ กินแล้วค่ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายน้อยจะพาเพื่อนๆมาทำ ทอดมันฝรั่งค่ะเพราะว่า คุณนายเขาอยากกินนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ มาหั่นมันฝรั่งกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเนาะมันฝรั่งมันรู้สึกว่า น้ำเยอะมากค่ะ น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆยายน้อยก็ จะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะเพื่อนๆ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ไปก่อนนะ ไม่ค่อยมีแป้งค่ะเพื่อนๆเป็นน้ำค่ะ ถ้าเขาเก็บไม่ถูกฤดูกาลนะก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันฝรั่ง เพื่อนๆเราก็จะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวยายน้อยขอหั่นก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าหั่นออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ มาทอดมันฝรั่งกินกันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอามันฝรั่งมาล้างซะก่อนนะคะเพื่อนๆ มันฝรั่งมาล้างออกก่อนเนาะ สัก 2-3 น้ำนะคะเพื่อนๆ ค่ะล้างไปเลยค่ะ สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆแล้วยายน้อยก็จะไปต้มนะคะตอนนี้ตั้งน้ำร้อนไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ดูว่าชิ้นเหมือนจะใหญ่ไปหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ
แม่ ทำเสร็จเลย
เพื่อนเราก็เอามาลวกน้ำร้อนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ลวกไม่ต้องนานนะคะ5 นาทีหรือ3 นาทีก็พอเสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำเย็นล้างอีกรอบนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำเย็นล้างนะคะ เลยค่ะ ไปจัดไปค่ะ ให้สะเด็ดน้ำนะคะเพื่อนๆ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ เพื่อนๆ หลังจากที่ยายน้อยซับน้ำเสร็จแล้วเนาะ ซับแห้งมั่งไม่แห้งมั่งก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ เราทำกินเองเนาะ ยายน้อยก็เอามาคลุกแป้งค่ะเพื่อนๆ คลุกแล้วก็เคาะเคาะเคาะ ออกอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเราทำกินเองค่ะ ไม่ได้เยอะ หรือว่าเราจะใส่กล่องเขย่าเอาก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่มันก็จะไม่ทั่วถึงเนาะ ยายน้อยก็จะคลุกเอา อะไรยายสาย จ้ะ ค่ะเพื่อนๆ ยายน้อยก็คลุกได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า แป้งหมดนะจ๊ะ พอดีเลย น้องเอ๋ย แม่ก็ไม่ได้ตรวจสอบมันมีแต่แป้งอื่นเนาะ
แม่คะอยากใส่นี้
ไม่อยากใส่ ไม่อยากใส่ค่ะ ใส่ก็ใส่ไปสิ
หนูอยากใส่อ่ะ
ใส่ไปเลย นี่ค่ะ สวยแล้วค่ะ เพื่อนๆ กระทะก็ร้อนแล้วเนาะ เดี๋ยวยายน้อยจะมาทอด ไฟกันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ อุ้ย น้ำมันกระเด็น เบาๆเบาๆค่ะ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราก็โยนซะแรงแล้วนะ ค่ะ ดูซิมันจะออกมาเป็นยังไงคะเพื่อนๆจ๋า ดูค่ะ ทอดเฟรนช์ฟรายกันค่ะเพื่อนๆจ๋า มันฝรั่งทอดค่ะ เพื่อนๆ เฟรนช์ฟรายเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มเหลืองใกล้จะได้ กินแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ มันฝรั่งทอดกรอบๆนะคะ เฟรนช์ฟรายยายน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายน้อยจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ากรอบจริงหรือเปล่าค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ฟังเสียงเอาก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ขอจบแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามยายน้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ